สายการบินไทยสมายล์แอร์เนี่ยนะครับเตรียมตัวปิดฉาก 10 ปีของการเปิดกิจการมานะครับ ท่านผู้ชมครับเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากนายปิยะสวัสดิ์ อมรนันท์ประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการนะครับพร้อมด้วย CEO ของการบินไทยนายชาย เอี่ยมศิริบอกว่าเตรียมยุบสายการบินไทยสมายล์นะครับกลับเข้ามารวมกับบริษัทแม่ก็คือการบินไทยเพื่อความคล่องตัวในการบริหารทางการเงินนะครับและนอกจากนี้จะมีการจัดเที่ยวบินนอกจากนั้นแล้วการยุบรวมจะทำให้มีการโอนย้ายพนักงานกว่า 800 คนกลับเข้าสู่บริษัทแม่ก็คือการบินไทยจะทำให้ลดต้นทุนได้ถึง 30% ต่อวันนะครับจากปัจจุบันที่ไทยสมายล์นั้นมีผลขาดทุนสะสมกว่า 20,000 ล้านบาทตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาข้อดีข้อเสียและขออนุมัติจากคณะกรรมการเจ้าหนี้ของบริษัทครับอย่างไรก็ตามนะครับการยุบไทยสมายล์นั้นอยู่ในแผนการปรับโครงสร้างธุรกิจซึ่งเป็นแผนฟื้นฟูกิจการที่จะปรับโครงสร้างธุรกิจการบินให้เหลือเพียงแค่แบรนด์เดียวเท่านั้นก็คือเหลือแค่เฉพาะการบินไทยเพราะฉะนั้นการยุบรวมกลับเข้ามาควบรวมจะเสร็จสิ้นภายในสิ้นปีนี้นะครับ